สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกเช่นเคยกับรายการห้องสมุดคนเล่นหุ้นนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังถึงประเภทของหุ้น ว่าหุ้นแต่ละประเภทมีลักษณะยังไง ควรซื้อขายตอนไหน หุ้นสไตล์ไหนที่เหมาะกับการลงทุนของเรา จะมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ จริงๆ แล้วการแบ่งประเภทหุ้นเราสามารถแบ่งออกได้หลายวิธี บางคนอาจจะแบ่งตามสไตล์การลงทุน บางคนอาจจะแบ่งตามอุตสาหกรรม หรือบางคนอาจจะแบ่งตามลักษณะรูปแบบของหุ้น ซึ่งการแบ่งประเภทหุ้นตามวิธีต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการในการลงทุนของแต่ละคนเลย แต่ว่าเราจะแบ่งประเภทหุ้นไปทำไมล่ะ แค่ซื้อๆขายๆไปเลยไม่ได้หรอ บอกเลยว่าไม่แนะนำนะคะทุกคน เพราะว่าการที่เราศึกษาและวางแผนการลงทุนมาเป็นอย่างดีเนี่ย มันจะช่วยลดความเสี่ยงไปได้เยอะเลย หุ้นแต่ละตัวก็มีจุดเด่น รูปแบบ ความเสี่ยง และผลตอบแทนที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งถ้าเรารู้ประเภทของหุ้น มันก็จะช่วยให้เราวางแผนการลงทุนของเราได้ดีขึ้น โดยสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ คือการแบ่งประเภทของหุ้นออกเป็น หก แบบ ตามลักษณะรูปแบบของหุ้น ซึ่งเป็นหลักการของนักลงทุนระดับโลกอย่างปีเตอร์ลินช์นั่นเองค่ะ ประเภทที่หนึ่ง หุ้นโตเร็ว หุ้นโตเร็วคือหุ้นที่ราคาหุ้นจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่อาจจะยังไม่ทำกำไรเลยด้วยซ้ำ และเป็นหุ้นที่จะได้กำไรเติบโตอย่างก้าวกระโดดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นประเภทนี้โดยส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาใหม่ หรือบริษัทขนาดเล็กที่กำลังมาแรง แต่หุ้นประเภทนี้จะให้ปันผลที่น้อย หรืออาจจะไม่ให้เลยก็ได้ เนื่องจากว่ากำไรที่ได้มาจากบริษัทจะต้องนำไปพัฒนาขยายกิจการต่อไปในอนาคต แต่หุ้นที่โตเร็วจะเจอปัญหาความผันผวนสูง จัดอยู่ในกลุ่ม High Risk High Return หรือหุ้นที่มีความเสี่ยงสูง แต่อาจให้ผลตอบแทนที่มาก และถึงจะเป็นบริษัทขนาดเล็กที่มาแรง มีโอกาสเติบโตได้สูงก็จริง แต่ก็อาจจะให้ผลตอบแทนสูงๆในระยะเวลาที่ไม่นาน และเสี่ยงที่จะถูกเทขายเมื่อมีเหตุการณ์ที่ผลการดำเนินงานไม่เป็นไปตามที่ตลาดหวังค่ะ ประเภทที่สอง หุ้นโตช้า หุ้นโตช้าคือหุ้นของบริษัทขนาดใหญ่ที่เคยเติบโตได้ดี แต่ปัจจุบันพอบริษัทมีฐานธุรกิจที่แข็งแกร่ง มีความมั่นคงมากขึ้น บริษัทเหล่านี้ก็อาจจะถึงจุดอิ่มตัวและเริ่มเติบโตช้า แต่ข้อดีคือยังสามารถจ่ายปันผลได้ในระดับที่ดีถึงดีมาก และสม่ำเสมออีกด้วย แต่การลงทุนประเภทนี้ เราไม่ควรมองแค่การจ่ายปันผลที่สูง แต่เราควรมองว่าในอนาคตบริษัทจะยังสามารถจ่ายปันผลได้อย่างสม่ำเสมอไหม หรือการที่บริษัทจ่ายปันผลเยอะๆเนี่ย มันแปลว่าบริษัทมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่า เพราะการที่บริษัทไม่มีแนวโน้มที่จะเติบโต อาจส่งผลทำให้บริษัทจ่ายปันผลได้น้อยลงเรื่อยๆ และราคาหุ้นที่นอกจากจะไม่เพิ่มขึ้นแล้ว แต่ราคาจะลดฮวบฮาบจนเราขาดทุนได้นั่นเองค่ะ ประเภทที่สาม หุ้นแข็งแกร่ง หุ้นประเภทนี้มักเป็นหุ้นของบริษัทใหญ่ๆ และมีชื่อเสียงโด่งดัง ธุรกิจเติบโตไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นบริษัทที่แข็งแกร่ง และหลังจากนั้นจะเริ่มเติบโตช้าลง แต่หุ้นของบริษัทเหล่านี้จะยังสามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางสภาวะวิกฤตต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมกลุ่มพลังงานไฟฟ้า ที่ถึงแม้เศรษฐกิจจะตกต่ำมากแค่ไหน แต่ผู้คนก็ยังต้องใช้ไฟฟ้าอยู่ และด้วยความที่เป็นหุ้นที่แข็งแกร่งทำให้สามารถจ่ายปันผลให้ผู้ถือหุ้น หรือนำเงินไปซื้อกิจการอื่นๆได้ และอีกหนึ่งข้อดีคือ มีความผันผวนที่ต่ำ นักลงทุนจะเจอกับความเสี่ยงที่น้อยลง เรียกได้ว่าเป็นหุ้นที่ควรมีไว้ในพอร์ต เพื่อปกป้องความเสี่ยงจากหุ้นอื่นๆนั่นเองค่ะ ประเภทที่สี่ หุ้นฟื้นตัว หุ้นฟื้นตัวคือหุ้นของบริษัทที่โตช้าจนถึงขั้นเลี้ยงไม่โตเลยก็ว่าได้ หรือเป็นหุ้นที่เคยอยู่ในช่วงวิกฤต หรือเจอปัญหาการขาดทุนมาก่อน แต่อยู่ดีๆ ก็มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวกลับมาอยู่ในสภาวะที่ดีอีกครั้งซะงั้น รวมถึงมีโอกาสที่จะสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น หุ้นของบริษัทที่ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซบางตัว ที่เจอปัญหาการขาดทุนจนเกือบหายไปจากตลาด แต่พอโควิดมาก็ทำให้หุ้นกลับมาทำกำไรได้มากขึ้น เพราะผู้คนไม่สามารถที่จะออกไปจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติ แต่ถึงอย่างนั้น หุ้นประเภทนี้เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงมาก ซึ่งนักลงทุนจะต้องดูให้ดีว่าหุ้นที่สามารถฟื้นตัวกลับมาได้เนี่ย จะสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องไหม หรือยังเป็นบริษัทที่มีหนี้สินเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะถ้าเลือกซื้อหุ้นผิดตัว บอกเลยว่ามีเกณฑ์ขาดทุนยับเยินแน่นอนค่ะ ประเภทที่ห้า หุ้นวัฏจักร หุ้นวัฏจักรคือหุ้นที่มียอดขายและกำไรที่ไม่สม่ำเสมอ เพราะจะมีการผันผวนและปรับตัวไปตามภาวะเศรษฐกิจ ยกตัวอย่างเช่น พวกหุ้นของสินค้าโภคภัณฑ์ น้ำมัน สินค้าเกษตร หรือยางพารา ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ้นวัฏจักร เพราะสินค้าเหล่านี้จะมีราคาที่แปรผันไปตามกลไก demand และ supply ถ้าสินค้าเป็นที่ต้องการสูง ราคาก็จะสูงขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าเศรษฐกิจตกต่ำ ผู้คนไม่ต้องการซื้อสินค้า ก็จะทำให้ราคาถดถอยตามลงไปด้วย หุ้นประเภทนี้จึงจัดอยู่ในหุ้นที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงสูง ดังนั้น นักลงทุนควรเลือกซื้อขายหุ้นประเภทนี้ในช่วงเวลาที่ถูกต้อง เพราะภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอาจทำให้ขาดทุนได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ มาถึงประเภทสุดท้ายกันแล้วนะคะ ประเภทที่หก หุ้นสินทรัพย์มาก หุ้นสินทรัพย์มากคือหุ้นของบริษัทที่มีสินทรัพย์ที่เรายังไม่รู้มูลค่าอยู่อีกมาก เช่น บริษัทที่มีเงินสด ที่ดิน หรือเครื่องจักรเยอะๆ หรือมีการถือครองหลักทรัพย์อื่นๆอีกมากมายที่ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้อย่างชัดเจน ดังนั้นการจะลงทุนหุ้นประเภทนี้ต้องอาศัยการดูงบการเงิน ศึกษาและทำความรู้จักกับบริษัทที่จะลงทุนให้เข้าใจถึงที่สุด เพื่อประเมินมูลค่าที่ซ่อนอยู่ของบริษัทที่อาจส่งผลต่อหุ้นที่เราจะลงทุนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทั้งหมดนี้คือประเภทของหุ้นที่แบ่งตามหลักการของกูรูนักลงทุนระดับโลกอย่างปีเตอร์ลินช์นะคะ ซึ่งหุ้นแต่ละประเภทก็มีรูปแบบ จุดเด่น จุดด้อย และความเสี่ยงที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน ต้องการที่จะลงทุนแบบใด ยอมรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน แต่ไม่ว่าหุ้นชนิดไหนก็สามารถทำให้เราได้กำไรและขาดทุนได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนักลงทุนจะต้องเข้าใจหุ้นและการลงทุนเป็นอย่างดี และสามารถประเมินได้ว่าหุ้นที่เราจะซื้อนั้น จะให้ผลตอบแทนตามความต้องการของเราหรือไม่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปที่มีสาระดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเอเชียธุรกิจกันด้วยนะคะ เพราะเอเชียธุรกิจจะพาคุณปลดล็อกความคิดสู่โลกการลงทุนค่ะ สำหรับวันนี้ห้องสมุดคนเล่นหุ้นขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ